โยฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน อยู่กับเซเบียสนะครับผม วันนี้เซจะมาตอบคำถาม Q&A ที่ได้ถามไปในรอบที่แล้ว เริ่มที่ของคุณดังๆแล้วกันนะครับผม คุณดังๆกีดิถามมาว่า Q&A คุณเซชอบกินขนมอะไร ผมชอบกินขนมหวานครับผมทุกชนิดเลย ถ้าขนมหวานชนิดไหนผมก็กินได้หมดเลย ใช่ อ่ะคำถามต่อไปจากคุณมิวเซสซัน อันนี้จากบ้านดำ ถ้าอยากชวนมาทำเพลงกับมังกรน้อยต้องทำยังไง อ๋อ อันนี้ถ้าเป็นเรื่องนี้นะครับผม สามารถติดต่อได้หลังไมค์เลย สามารถทักแชทส่วนตัวเซมาได้เลย เซไม้กัด ต่อไปเป็นคำถามจากคุณบิดแล้วรวย ผมอยากรู้ว่าพี่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ผู้ชายครับผม ผู้ชาย ทำไมถึงคิดว่าเป็นผู้หญิง ทำไมอะ ต่อไปคำถามจากคุณอลิส คุณอลิสถามมาว่า พี่ชอบกินผลไม้อะไรหรอคะ ผมชอบกินสาลี่ครับ ชอบกินผลไม้สาลี่ ต่อไปคำถามจากคุณเอ๋ยผู้ชายชอบอะไรเป็นพิเศษหรอ feel แบบของขวัญ อือหือ คือผมอ่ะเป็นพวกที่ไม่ค่อยได้ของขวัญเนี่ย ก็คือถ้าได้อะไรมาแล้วมันได้มาจากใจจริงๆอ่ะ อะไรก็ดีใจหมดแหละครับ ใช่ ต่อไปคนสุดท้ายนะครับผม คุณชิลลี่ คุณชอบทำอะไรตอนว่างมากที่สุด ชอบเล่นคีย์บอร์ดครับผม ชอบเล่นคีย์บอร์ดไฟฟ้า นั่งกดเพลงไปเรื่อยครับ แล้วก็ลองสนุกดีครับผม ก็จบไปแล้วครับผมสำหรับ Q&A ถ้ามีคำถามอะไรอยากถามเพิ่มก็ถามได้ในคลิปนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ไว้เจอกันนะ บ๊ายบาย